พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประสบนิกรชาวไทย เพื่อการดำรงชีวิตในทางสายกลาง โดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี พร้อมอาศัยความรู้และการมีคุณธรรม หรือที่เรียกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชากผักกูด นายวัลลภ นิมิปาน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดชากผักกูด มีนโยบายในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา โดยบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน ได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้การดำรงชีวิตแบบพอเพียง ตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการการใช้ภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานส่วนหนึ่งจากสถาบันคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยอง คณะครูได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับนักเรียนแกนนำในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก และร่วมด้วยคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนวัดชากผักกูด นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินการ โดยเป็นผู้รับผิดชอบการเลี้ยงไก่ การเก็บผลผลิตไข่ไก่และนำออกจำหน่ายแก่ผู้ปกครอง ชุมชน ครูเป็นผู้ดูแลและชี้แนะในระหว่างการดำเนินงาน กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เกิดทักษะในการดำรงชีวิต สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งด้านความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์ ประหยัด ขยัน และอดทน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคม ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนวัดชากผักกูด ซาบซึ้งในพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานแนวทางการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ประชาชนชาวไทย เพื่อการใช้ชีวิตอยู่แบบ พออยู่ พอกิน พึ่งพาตนเอง มีความซื่อสัตย์ ขยัน อดทน เอื้อเฟื้อ แบ่งปันแก่ผู้อื่น และสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน ที่ค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน ที่ค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ